ตามต่อประเด็นเรื่องของเครือข่ายยาเสพติดไซซะนะ แก้วพิมพานะฮะแล้วก็มีการตรวจสอบรถหรูเพราะว่าดูเม็ดเงินจากเครือข่ายยาเสพติดกลุ่มนี้เงินส่วนหนึ่งครับถูกนำมาฟอกผ่านการเอาไปซื้อรถหรูครับแล้วล่าสุดนะฮะทางเจ้าที่ได้ข้อมูลมาว่ามีรถหรูอีก
ครับ
สี่สิบ คันด้วยกันที่อยู่กับเสี่ยคนหนึ่งตอนนี้กำลังตรวจเช็คกันอยู่ฮะว่ารถหรูดังกล่าวนั้นเกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติดเครือข่ายนี้ไหมแล้วต้องเช็คต่อด้วยว่าเอ๊ะสี่สิบคันทำไมเสี่ยคนนี้ถึงมีรถสะสมได้มากขนาดนี้ทำอาชีพอะไรครับความคืบหน้าของการขยายผลจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดของไซซะนะ แก้วพิมพาล่าสุดนะครับที่กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดพลตำรวจตรีสุนทรเฉลิมเกียรติผู้บังคับการ ในฐานะของโฆษกกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะครับก็พูดถึงกรณีที่มีข่าวบอกว่าเสี่ยใหญ่รายหนึ่งในพื้นที่ลำลูกกาปทุมธานีครับสะสมรถหรูกว่า สี่สิบ คันอาจจะมีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายยาเสพติด โดยระบุว่าขณะนี้เจ้าที่กำลังพิสูจน์ทราบครับว่าเสี่ยคนดังกล่าวนั้น มีอาชีพอะไรทำงานอะไรถึงสามารถสะสมรถหรูได้มากขนาดนี้ โดยทางพลตำรวจตรีสุนทรบอกว่ามีพี่น้องประชาชนส่งข้อมูลมาเป็นจำนวนมากครับโดยทางกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดจะส่งคนเฝ้าติดตามพฤติกรรมเป็นรายๆเพื่อให้ได้หลักฐานที่มีความชัดเจน ส่วนความคืบหน้าการยึดทรัพย์เครือข่ายค้ายาเสพติดไซซะนะ ทางพลตำรวจตรีสุนทรบอกว่าขณะนี้ยังไม่สามารถระบุมูลค่าได้ แล้วก็ไม่สามารถบอกได้ว่าทรัพย์สินเนี่ยมีจำนวนมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าต้องรอข้อมูลจากหลายหน่วยงานทั้งข้อมูลจากทางการของไทยและทางการของสปป.ลาวแล้วยังมีทรัพย์สินอีกจำนวนมากครับที่อยู่ระหว่างการพิสูจน์ทราบซึ่งคงต้องใช้เวลาการพิสูจน์อีกสักระยะหนึ่งก็ยืนยันนะครับว่าทางการไทยไม่จำเป็นครับต้องส่งตัว
ครับ
ไซซะนะให้กับสปป.ลาวเนื่องจากไซซะนะนั้นกระทำความผิดในเมืองไทย ส่วนกรณีที่ นายสีสุก ดาวเฮืองหรือว่าเฮียเตืองไฮโซชาวลาวแล้วก็เคยมีภาพนะถ่ายภาพกับไซซะนะได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่าไม่ทราบเรื่องการค้ายาเสพติดของไซซะนะครับ โดยทางพลตำรวจตรีสุนทรบอกว่าเป็นเรื่องที่นายสีสุกสามารถชี้แจงได้ครับแต่ทางสืบสวนก็จะมีข้อมูลเบื้องต้นนะฮะที่ตอนนี้มีข้อสงสัยว่าทั้งสองคนอาจจะนะฮะ
ครับ
มีความเกี่ยวข้องกันในเรื่องการค้ายาเสพติดหรือว่าทรัพย์สินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติดซึ่งเรื่องนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดครับ
ครับขณะที่ทางตำรวจพูดถึงกรณีการจับกุมนางบุหลัน ธารีสืบภรรยาของนายมามะรุสสัน ดรอแมผู้ค้ายาในภาคใต้แล้วก็ไปยึดเงินสดรถยนต์เครื่องเพชรมูลค่าห้าสิบล้านบาทเบื้องต้นตำรวจให้ข้อมูลว่านางบุหลันรับสารภาพว่าเป็นเงินของสามีก็สอดคล้องกับการสอบปากคำที่นายมามะรุสสันให้ปากคำไปตอนโดนจับในปีห้าเจ็ดว่าได้เงินจากการค้ายาแล้วก็เอาเงินไปซื้อคอนโดมิเนียมเอาไปใช้จ่ายส่วนตัว ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างขยายผลการจับกุมว่ากลุ่มของนางบุหลันคนนี้จะเกี่ยวข้องกับนายคามะลูดีนบินอาว่องผู้ค้ายารายใหญ่ทางภาคใต้ที่ตอนนี้ตำรวจมาเลเซียเขาคุมตัวอยู่หรือเปล่าเชื่อมโยงกันไหมขณะที่ตำรวจ ปราบปรามยาเสพติดก็ประสานงานผ่านตำรวจของมาเลเซียเพื่อเข้าขอสอบปากคำนายคามะลูดีนตอนนี้ก็อยู่ระหว่างประสานงานแล้วก็จัดทำหนังสืออย่างเป็นทางการรวมถึงอาจจะพิจารณาขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนจากมาเลเซียให้เข้ามาที่ไทยด้วย ทางตำรวจบอกถึงการกวาดล้างยาเสพติดของทางตำรวจนครบาลสามที่ไปจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดแถวสุวินทวงศ์พร้อมกับของกลางเมื่อคืนวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บอกกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่รับลำเลียงยาเสพติดตอนนี้ขยายผลครับว่ากลุ่มที่จับที่สุวินทวงศ์จะเกี่ยวข้องกับเครือข่ายค้ายาของไซซนะด้วยหรือเปล่าที่มาของยาเสพติดเป็นอย่างไรครับ